ตลาดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ปีนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณก๊อฟครับ
ก็น่าจะผันผวนเหมือนปีที่แล้วนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของตัว เอ่อราคาทอง แล้วก็ในเอ่อภาพใหญ่ตลาดเนี่ยอย่างเปิดมานี่ก็เขาเรียกว่าขึ้นลงร้อยเหรียญนี่เดี๋ยวนี้ปกติแล้วนะฮะไม่ได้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 ตื่นเต้นอะไรนะครับ ซึ่ง
ครับ
เราจะเห็นว่าปีนี้ก็เปิดปีมาก็มีทั้งเรื่องความวุ่นวาย <coughs> ในทาง Capital ของทางอเมริกานะครับ แล้วก็มีการเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจอะไร วันนี้ก็จะมาคุยในภาพรวมของเอ่อวันนี้ตั้งหัวข้อวัวไฟนะฮะว่ามันจะวิ่งแบบเป็นวัวหรือเป็นกระทิงนะฮะปีนี้เดี๋ยวต้องมาดู
อ่าครับผมอ่าเชิญคุณก๊อฟเลยครับ วันนี้มีประเด็นอะไรที่อยากมาเล่าให้ฟังบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์นิดนึงนะครับ ก็คือวันนี้ก็มีสไลด์เร็วๆนะฮะเพราะเห็นเขาให้เวลา เออนะครับ
อ่าสไลด์มาแล้วครับคุณก๊อฟครับ
ครับ ก็จุดจุดจุดนะฮะก็รอบนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่ออันนี้เราก็จะมาพูดภาพรวมนะครับ ก็เราขอเน้นพูดในเรื่องของราคาทองเพราะเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งจะพูดในเรื่องของตัวตลาดหุ้นนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามาดู performance ในเพลินขอ recap ของปีที่ผ่านมาก่อนนะฮะว่าถ้าดูในปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ทางราคาทองคำเนี่ย performance นะฮะถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่นเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าราคาทองเนี่ยเอ่อปีที่แล้วแล้วกัน สองพันยี่สิบ นะฮะจริงๆราคาถ้าเทียบจากตัวบนลงมาล่างเลยนะฮะจากดีสุดไปแย่ไปไปแย่เนี่ยก็คือดอกเบี้ยเงินฝากของอเมริกานี่ติดลบครึ่งหนึ่งนะครับเบรนท์น้ำมันทุกอย่างเนี่ยลบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อตัว SET ห้าสิบ นะครับบ้านเราลบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Dollar Index เนี่ยลบประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสกุลเงินหยวนลบแข็งค่าขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ สกุลเงินบาทแข็งค่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์บวกเจ็ดนะครับถ้าเป็นสกุลยูโรกับออสซี่เนี่ยบวกประมาณเก้า เอส แอนด์ พี เนี่ยบวกประมาณ สิบห้า TFEX จี โอ นะครับปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยบวกประมาณ ยี่สิบสาม นะครับ Gold Spot ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นตัวไทยบาทก็คือ TFEX Gold Futures เนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ นะครับแล้วถ้าเป็นราคาทองไทยเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปปลายปีที่แล้วก็คือ Silver เนี่ย Silver ปีที่แล้วปีเดียวนะครับบวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หุ้น NASDAQ นะครับหุ้น NASDAQ หรือ NASDAQ Futures เนี่ยบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนครับตัวที่ปีที่แล้วเขาเรียกว่าม้ามืดที่คนไม่คาดก็คือต้องไม่พูดไม่ได้ก็คือ Bitcoin นะครับปีที่แล้ว Bitcoin เนี่ยขึ้นมาเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นแบบ เขาเรียกว่ากระฉูดมากเลยนะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นสินทรัพย์แต่ถ้า เอ่อเราไม่นับบิตคอยน์ก่อนนะฮะเรานับเฉพาะสินทรัพย์ที่เป็นพวก financial หรือพวกที่อยู่ในตลาดเนี่ย เราจะเห็นว่าจริงๆปีที่แล้วเนี่ยตัวที่ perform ดีมากๆเลยนะครับก็คือถ้าตัวที่เทรดใน TFEX ได้เนี่ยก็จะมี Silver นะฮะ Silver ที่เพิ่งเปิดตัวตัว Silver Online Futures นะครับก็เปิดมาเนี่ยปีปีที่แล้วเนี่ย Silver คือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นทองไทยเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณปีที่แล้วเนี่ยเปิดประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน ปิดประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับก็บวกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Gold Spot หรือ จี โอ เอฟ เนี่ยก็จะเปิดประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับปิดประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ก็บวกประมาณ สามร้อยแปดสิบสอง หรือคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าทองเนี่ยดีมากๆนะครับฉะนั้นหลายๆคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วปีนี้มันจะมันจะหวือหวาแบบปีที่แล้วหรือเปล่ามันจะมีเขาเรียกว่าการปรับตัวขึ้นแบบปีที่แล้วไหมนะครับ ก็มาดูเร็วๆนะฮะก็อย่างที่รู้กันว่าโควิดเนี่ยปีที่แล้วนี่ถือว่าแย่นะครับปีนี้ก็คาดว่าทุกประเทศเนี่ยจะกลับมา recover หลังจากที่มีวัคซีน นะครับ ซึ่ง พอพอประเทศมีโควิดเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่เจอเคสโควิดเนี่ยโอ้โหกราฟมันแกว่งมากนะครับในกราฟ จี ดี พี โดยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันติดลบติดบวกกันเยอะมากนะครับซึ่งปีที่แล้วก็นี่เศรษฐกิจเนี่ยแย่พอสมควร ทำให้ถ้ามาดูตัวเลขที่ผ่านมาของอเมริกานะฮะตัวเลขอเมริกาหมายความว่าเวลาเราจะลงทุนทองเนี่ยเราต้องดูว่าเศรษฐกิจอเมริกาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ดูมันไม่มีไม่ค่อยมีแดงนะฮะส่วนใหญ่จะลบหมดเลยก็คือทั้งตัวเลขการจ้างงานตัวเลขการภาคการผลิตแต่ก็เทรนด์ตอนนี้ก็คือเริ่มจะเห็น recovery นะฮะก็คือคนเริ่มกลับมาดีขึ้น เอ่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นแต่ว่าตัวเลขคนว่างงานทุกอย่างยังแย่อยู่ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนนี้เฟดเนี่ยกำลังจะต้องพยายาม เอ่ออย่างอเมริกาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะครับก็คือบ้านเราเนี่ยตอนนี้เขามีโครงการคนละครึ่งเดี๋ยวจะแจก สามพันห้าร้อย เนี่ยก็คือจะไปกู้มากู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ กู้จากอะไรเนี่ยเพื่อมาแจกจ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่อเมริกาเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นสกุลดอลลาร์สกุลดอลลาร์หมายความว่าเป็นสกุลที่ทั่วโลกใช้นะครับฉะนั้นหน้าที่ฉันก็คือฉันพิมพ์ได้ไม่อั้นก็คือพิมพ์เงินพิมพ์เงินพิมพ์เงินนะครับหรือเขาใช้นโยบายที่เขาเรียกว่าเป็น helicopter money ก็คือโปรยเงินเข้าไปในเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นช่วย ฉะนั้นพอการพิมพ์เงินแบบเขาเรียกว่าไม่อั้นแบบนี้เนี่ยระยะสั้นแน่นอนมันเหมือนคนเอ่อผมอยากให้มองเหมือนคนคนคนไม่สบายหรือตอนนี้เศรษฐกิจที่ไม่สบาย สิ่งที่ตอนนี้ทำก็คือเขาเรียกว่าอัดสเตียรอยด์อัดสเตียรอยด์ก็คืออัดอัดยาที่เขาเรียกว่ากระตุ้นให้มันฟื้นกลับมานะครับฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยมันฟื้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เรายังไม่เห็นตอนนี้แล้วเริ่มจะเห็นก็คือผลข้างเคียง ของการอัดฉีดสเตียรอยด์ คิว อี เนี่ยที่เขาเรียกว่าอัดมาแบบเขาเรียกว่า infinity นะครับ infinity แบบอัดไม่อั้นเลย นะฮะฉะนั้นพออัดเข้ามาแน่นอนครับทั้งเรื่องเงินตัวเลข จี ดี พี ก็เริ่มกลับมา เงินเฟ้อพวก ซี พี ไอ อะไรก็เริ่มทรงตัวยังไม่ได้บวกมากนะครับแต่สิ่งที่เราจะเริ่มเห็นก็คือ เฟดตอนนี้ยังใช้นโยบายว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ไบเดนตอนนี้ที่ได้รับเลือกแล้วที่อาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีการแต่งตั้งก็ต้องดูว่าจะมีการประท้วงอะไรอีกเนี่ยก็จะใช้แพ็กเกจเขาเรียกว่า American Rescue Plan ก็คือจะอัดฉีดเงินเข้ามาอีกก็คือตอนนี้เอาพิมพ์เงินแก้ปัญหาถ้าพูดง่ายๆนะครับอัดฉีดไป อย่างของไบเดนเนี่ยที่ประกาศมาเนี่ยนะครับก็คาดว่าจะอัดฉีดทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญนะครับนับศูนย์ได้สักประมาณกี่ตัวฮะล้านล้านน่าจะประมาณสิบสองตัวก็คือล้านล้านแรกหกตัวนะฮะล้านสองหกตัวก็คูณไปนะครับก็คิดเป็นเงินบาทก็ประมาณสัก หกสิบล้านล้านบาทก็ เงินมันเยอะมากนะครับฉะนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตอนนี้ทั่วโลกหุ้นทุกอย่างมันขึ้นหมดเลยหุ้นอเมริกาหุ้นจีนหุ้นไทยทุกคนหุ้นมันขึ้นเพราะว่าเงินตอนนี้มันเยอะมากในระบบนะครับอย่าว่าแต่หุ้นนะครับ สิ่งที่ตอนนี้มันน่ากลัวก็คือสินค้าโภคภัณฑ์ตอนนี้ราคาขึ้นหมดเลย สินค้าราคาราคาขึ้นหมายความว่าอะไรราคายางปีที่แล้วดีมากนะครับเพราะว่าเงินมันเยอะไม่รู้ไปไหนก็ราคายางดีราคาข้าวก็ดีนะครับราคามันสำปะหลังดีราคาสินค้า commodity ทุกคนราคาขึ้นหมดนะฮะฉะนั้นบางคนก็บอกโอ้ยดีสิอย่างนี้ซะว่า เออเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าของทุกอย่างมันขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า เราหรือคนเราเนี่ยก็คือของเนี่ยปีนี้หรือสองปีหรือกำลังจะที่กำลังจะเกิดเป็น side effect จาก คิว อี เนี่ย ของมันจะเริ่มแพงขึ้นเพราะว่า ถ้าสินค้าบริสุทธิ์อุปโภคบริโภคอย่างเช่นข้าวหรืออะไรมันเริ่มแพงหรือน้ำยางมันเริ่มแพงเนี่ย แน่นอน การซื้อหรืออะไรของมันจะแพงขึ้นอีกหน่อยเราจะซื้อข้าวซื้อหมูอีกหน่อยอาจจะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบหกสิบอีกหน่อยจะเป็นชามละสองร้อย นะครับเพราะเงินเฟ้อมันสูงมากสินค้า commodity สูงฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวที่จะเจอเงินเฟ้อนะครับฉะนั้นตอนเขาถึงบอกว่าจริงๆตอนนี้ใครเก็บเงินสดนี่เขาบอกไม่ปลอดภัยนะครับใครเก็บเงินสดตอนนี้เขาเรียกว่าโดนเงินเฟ้อที่กำลังมากินเพราะเราจะเห็นเลยว่าสินค้าโภคภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยตอนนี้มันขึ้นหมดเลยแล้วมันขึ้นแบบแพงมาก all time high เหล็กเลิกราคาทุกอย่างเหมือนราคาทองเพียงแต่ว่าราคาทองเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า leading indicator ตัวแรกที่ขึ้นมาก่อนทุกคนขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้ พอมันเริ่มขึ้นแล้วพักฐานแล้วทุกคนก็เริ่มขึ้นตาม ซึ่งตอนนี้ถ้อยแถลงประกาศเฟดล่าสุดเนี่ยบอกว่าจะไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้โดยขอดูเงินเฟ้อแล้วก็แรงงานอย่างที่เมื่อกี้เราให้ดูนะครับเราจะเห็นว่าถ้ากลับมาดูสไลด์เนี่ยตัวอัตราการว่างงานเนี่ยมันยังถือว่ายังอยู่ในจุดที่เอ่อยังไม่ค่อยดีนะฮะยังประมาณเกือบล้านหนึ่งก็ต้องให้มันลดกว่านี้ซึ่งก็เฟดก็หมายความว่าจะอัดฉีดแล้วก็ลดดอกเบี้ยไปจนกว่าตลาดแรงงานจะกลับมา บางคนก็ถามว่า เอ๊ะ ไอ้ที่พิมพ์เงินออกมาเยอะๆ เฮลิคอปเตอร์อะไรของเฟดเนี่ย มัน มันเยอะแค่ไหนนะฮะ มันเยอะแค่ไหน อันนี้ไม่รวมของไบเดน อันนี้นะฮะ อันนี้ไบเดนนี่ของอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการอัดฉีดที่ไบเดนเอามาจากคลัง แต่เฟดเนี่ยก็คือระหว่างนี้มีการอัดฉีดเข้ามาในระบบ อยากให้ดูภาพนี้นะครับ ภาพ ภาพแรกก่อน อันนี้คือถ้าใครจำได้ตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ จำได้ไหมฮะ วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่มีแบงก์รีแมนบราเดอร์อะไรล้มเนี่ย สองพันสิบแปด จนถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย อันนี้ก็คือกราฟของเขาเรียกว่า เอ่อ book หรือเขาเรียกว่า balance sheet หรือเขาเรียกว่างบการเงินของเฟด ถ้าพูดภาษาแบบง่ายๆนะครับ ตั้งแต่เฟดมีการอัดฉีดจำได้ไหมตอนนั้นมี คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง คิว อี สาม เนี่ยก็คือตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย book ของเฟดอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ ตั้งแต่เกิดวิกฤต ตัว Lehman Brothers เฟดมีการอัดฉีด คิว อี มาตลอดเนี่ย อัดฉีดจนตอนนี้ book ของเฟดหรืองบการเงินของเฟดตอนนี้ ขึ้นมาก็คือเม็ดเงินที่พิมพ์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยอยู่ประมาณสามล้านล้าน สามล้านล้านนะครับ สามล้านล้านหมายความว่าภายในช่วงระยะเวลาจาก สองพันแปด ถึง สองพันสิบเก้า ประมาณ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เฟดเนี่ยพยายามมีเงินอยู่ในระบบประมาณ สามล้านล้านที่พิมพ์ออกมานะฮะก็อันนี้เป็นดอลลาร์นะครับ ลองคิดภาพว่า ปีที่แล้วก็คือปีโควิดที่เฟดแบบอัดฉีดไม่อั้นเพื่อช่วยเศรษฐกิจเนี่ย ให้ทายว่าอันนี้สิบปีเนี่ยสามล้านล้านปีที่แล้วปีเดียวให้ทายว่าเท่าไหร่เออ ใครทายได้บ้าง ลองมาดูนะครับ อันนี้เป็นภาพ อันนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีโควิดที่ผมไฮไลท์มา ปีที่แล้วปีเดียวนะครับจากสี่ล้านตอนนี้สี่ล้านเนี่ยนะครับปีที่แล้วปีเดียวพิมพ์เงินเท่ากับสิบปีก็คือพิมพ์จากสี่ล้านเนี่ยขึ้นมาเป็นประมาณเกือบ เจ็ดจุดห้า ล้าน สามจุดห้า ล้าน แปลว่าอะไรแปลว่าเฟดใช้เวลาพิมพ์เงินสิบปีปีที่แล้วปีเดียวพิมพ์เท่ากับสิบปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วปีเดียวเนี่ยเท่ากับสิบปีที่ผ่านมาหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตอนนี้เงินในระบบมันเยอะเพราะว่าเฟดนี่คือเขาเรียกว่าใช้ระบบ พิมพ์เงินแก้ปัญหานะครับพอพิมพ์เงินแก้ปัญหาปุ๊บเนี่ยแน่นอนก็คือเงินมันก็ไม่รู้ที่ไม่มีที่ไปก็ไหลเข้าไปในสินค้าโภคภัณฑ์ไหลเข้าไปในสินค้าตลาดหุ้นหุ้นอเมริกามันก็ all time high all time high ตลอดนะครับไหลเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเราบ้างไหลเข้าไปฉะนั้น ปีปีเดียวเนี่ยพิมพ์เข้ามา สามจุดห้าห้า ล้านคิดดูนะครับและยังพิมพ์ต่อเนื่องยังไม่หยุดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ระบบการเงินโลกเนี่ยมันเหมือนเขาเรียกว่าติด เขาเรียกว่าอะไรเสพติด คิว อี ไปแล้วมันถอยไม่ได้เพราะตอนนั้นถ้าเราดูเนี่ยตอนที่เขาเฟดพยายามจะถอยเนี่ยโอ้โหตอนนั้นมันมีพวกระบบการเงินที่มีปัญหาฉะนั้นเฟดก็บอกถอยไม่ได้ก็พิมพ์แล้วมาเจอโควิดก็พิมพ์ต่อปีเดียว เท่ากับจะมาแล้วกราฟการพิมพ์เงินเนี่ยมันจะเริ่มคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ถ้าถ้าดูเนี่ยคล้ายๆฝั่งตอนปี สองพันสิบแปด ก็คือพิมพ์เสร็จก็ยังพิมพ์ต่อเนื่องไปเรื่อยๆประมาณอีกสิบปี แต่เนี่ยคือเป็นปีแรกมันเหมือนตอนวิกฤตเศรษฐกิจของรีแมนก็คือพิมพ์แล้วก็ค่อยๆทยอยพิมพ์หมายความว่าถ้านับจากนี้ไปเนี่ยเฟดก็ต้องพิมพ์อย่างนี้อีกเนี่ยเราคาดว่าประมาณอีกสองล้านล้านหรือ สามสี่ ล้านล้านอย่างเมื่อกี้ไบเดนเราประกาศก็คือ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเอาเงินที่ไหนครับก็ต้องมาให้เฟดเนี่ยพิมพ์เงินก็น่าจะมี balance sheet ที่พิมพ์อีก ฉะนั้นตราบใดที่เฟดยังพิมพ์ไปเรื่อยๆแน่นอนครับ คุณพิมพ์เยอะดอลลาร์เห็นไหมฮะ ดอลลาร์ตอนนี้ก็อ่อนค่ามากที่สุดตั้งแต่ตอนนี้หลุดเก้าสิบมาแล้วอันนี้ก็เรียกว่า dollar index ดัชนีดอลลาร์ก็เริ่มอ่อนค่า ดัชนีดอลลาร์เป็นการประเมินเขาเรียกว่ามูลค่าหรือมูลค่าเงินของตัวดอลลาร์นะครับซึ่งตอนนี้คนทุกคนเนี่ยทิ้งดอลลาร์หมดเพราะคนกลัวไปถือหุ้นไปถือนู่นมันก็เลยทำให้อะไรฮะปัญหาบ้านเราก็คือบาทมันก็แข็งสิครับเพราะว่า เราระบบการคลังดีเราไม่พิมพ์เงินนะฮะเรากู้รัฐบาลเราคลังเราดีมีเงิน reserve เยอะ <laughs> ก็กู้อย่างเดียวนะครับซึ่งพอกู้ออกมาเนี่ยแต่คือต้องต้องคิดในแง่สำหรับ demand supply ก็คือ ยู เอส ดอลลาร์พิมพ์แต่เงินบาทเราเราไม่พิมพ์นะครับดอลลาร์เยอะกว่าบาทบาทก็ต้องแข็งก็เลยทำให้บาทตอนนี้เริ่มหลุดสามสิบหรือลงแข็งค่ารวดเร็วมากในปีที่ผ่านมาจากสามสิบสามร่วงลงมาที่สามสิบ ฉะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีการพิมพ์เงินเนี่ยคนพวกกองทุนหรือสถาบันกลัวมากก็เข้ามาถือกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะครับตอนนี้มาอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสองเจ็ดแปด ตันนะครับแล้วก็ทำให้การปริมาณถือครองตอนนี้ก็ยังยังคงที่แล้วก็ยังเยอะอยู่นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าถือถือมาเยอะโดยตลอดตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ ฉะนั้นถ้าเรามาดูเทรนด์อันนี้ fundamental ของปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นปีที่เขาเรียกว่า เอ่อน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีวัคซีนมีอะไรข่าวร้ายของตลาดทองคำรับไปหมดแล้วแต่ว่า เราดูแล้วทิศทางเนี่ย ถ้าดูย้อนหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาทองเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือตอนที่เฟดอ่าถ้าถ้าเทียบกับกราฟที่เฟดพิมพ์เงินเนี่ยตอนที่เฟดพิมพ์เงินเสร็จปุ๊บ ราคาทองเนี่ยตอนนั้น recover แล้วเพราะว่า พวกระบบรีแมนจบก็จบเฟดอัดฉีด คิว อี เวอร์ชันหนึ่งเห็นไหมฮะ คิว อี เวอร์ชันสองแล้วก็เริ่มที่จะทรงตัวกลับมา Recovery แล้วก็ทรงตัวนะครับ ซึ่งปีนี้ปี สองพันยี่สิบ ที่เห็นเนี่ยเพิ่งขึ้นมารอบแรกก็คือเป็นเขาเรียกว่า เอ่อพิมพ์พิมพ์พิมพ์เงินออกมาทำให้ราคาทองเนี่ย มันขึ้นเพราะว่าอะไรมูลค่าทองเนี่ยมันทรงเดิมทองคำเนี่ยมันเขาเรียกว่ามี มีมีหน้าที่ในการรักษาสภาพเงินฉะนั้นตอนนี้ใครที่ถือเงินดอลลาร์หรือถือเงินสดเนี่ยมันก็จะมูลค่าเงินลดลงไปเรื่อยๆเพราะของมันจะแพงขึ้นเพราะเงินเฟ้อเพราะเงินมันเยอะในระบบ ฉะนั้นถ้าเราดูตามเทรนด์เนี่ยตอนนี้มันเพิ่งขึ้นเทรนด์แรกนะครับและถ้าเรามาดูต่อเนี่ย จะเห็นว่าในปีที่ผ่านมาราคาทองคำเนี่ยไปทำ high ที่ระดับประมาณสัก สองพันเจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ร่วงลงมาทรงตัวอยู่แถวระดับตอนนี้ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะฮะ แล้วถ้าคิดเป็นราคาทองไทยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้ฉะนั้นถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเราจะมองว่าทิศทางราคาทองในปีนี้เนี่ยยังเป็นทิศทางที่ดียังมองว่าน่าจะเป็นขาขึ้นนะครับถ้าตราบใดเฟดยังใช้นโยบายดอกเบี้ยถูกพิมพ์เงินนะครับและจริงๆมีอีกสินทรัพย์หนึ่งที่เพลินอาจไม่ได้ทำสไลด์มาก็คือตัว silver นะครับ ซิลทองคำเนี่ยถ้าเรามาดูเนี่ยในรอบตลอดปีเนี่ยไปทะลุ all time high และที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ตอนนี้ราคาย่อลงมา กำลังจะก็คือยังดิ้งดองดิ้งดองอยู่แถว หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเรายัง target ที่ระดับประมาณ สองพัน แต่ silver ตอนนี้ ยังถูกมากเพราะ silver ถ้าไปดูเนี่ย all time high อยู่ที่ระดับประมาณ ห้าสิบ เหรียญ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหรียญตอนนี้ silver อยู่ที่แค่ ยี่สิบเจ็ด silver เนี่ยเป็น commodity ตัวเดียวในทุกๆหลาย commodity ที่ยังไม่ไปทำ all time high นะครับฉะนั้นตอนนี้ในตลาด TFEX ก็มีตัว product ตัว Silver Online Futures นะครับซึ่งก็ลงทุนได้ง่ายแล้วก็เรายังแนะนำว่าถ้าให้เลือกระหว่างทองกับ Silver ปีนี้เรายังอยาก recommend ให้เปิดลองฝั่ง Silver มากกว่านะครับเพราะว่า Silver Upside เนี่ยมีเยอะมากถ้าเทียบกับทองคำนะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัว
ห้านาที แล้ว
ภาพรวมของตลาดทองคำแล้วก็ commodity เศรษฐกิจในปีนี้นะครับ
ครับผมคุณก๊อฟก็มองว่าตัวของสินทรัพย์ commodity นะครับน่าจะยังคงมี upside อยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเฟดยังคงใช้นโยบายดอกเบี้ยถูกแล้วก็เรื่องของการพิมพ์เงินมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็หมายความว่าถ้าเกิดสินทรัพย์ราคาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีการย่อลงมาก็เป็นจังหวะในการเข้าไปเปิดสถานะหรือว่าซื้อสะสมนั่นเองใช่ไหมครับคุณก๊อฟครับก็มองว่าทั้งทองคำแล้วก็ silver ซื้อได้ถือกันยาวๆนิดนึง วางบริหารเงินยังไงครับคุณก๊อฟครับ
ใช่ครับ
เรื่องของการลงทุนครับ
เออเรายังมองว่าควรจะมีทองและ silver อยู่ในพอร์ตอย่างน้อยเนี่ยนะครับก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเราดู ดูเทรนด์เนี่ยเอ่อถามว่าปีนี้เนี่ยถ้าดูแล้ว silver เนี่ยยังดูแล้วน่าจะ upside ได้อีกนะครับแต่ทองเนี่ยก็ยังมี upside ถึงแม้จะมีวัคซีนเนี่ยคือทองตอนนี้มันไม่ได้ depend on วัคซีนนะครับอย่างรอบปลายปีที่ผ่านมาที่มันร่วงลงมาเยอะเพราะว่ามันรับข่าวร้ายไปหมดแล้วเรื่องวัคซีนเรื่อง เอฟ ดี เอ ฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องกระจายวัคซีน ฉะนั้นตอนนี้ถ้าพูดเรื่องโควิดเนี่ยเราคิดว่าปีนี้มันจะซาแหละการเดินทางทุกอย่างจะกลับมา สิ่งที่เราจะเริ่มเห็นปีนี้คือใครอยู่ใครไปใครอยู่ใครไปหมายความว่าบริษัทไหนจะอยู่ บริษัทไหนจะไปจะมี zombie company ไหมนะครับจะจะอยู่หรือจะรอดแต่ที่แน่ๆเนี่ย เงินเฟ้อมาแน่นอน เตรียมซื้อของแพง อ่า บางคนบอกว่าเดี๋ยวฉันวิ่งไปซื้อข้าวมาตุนไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สินค้าโภคภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยมันแพงมาก เพราะว่าเงินมันเยอะมากในระบบ ฉะนั้นตอนนี้ใครเก็บเงินสดนะครับ บางเขาก็จะมีคำพูดที่ว่า cash is trash ก็คือเก็บเงินสดตอนนี้ไม่ได้ปลอดภัยนะครับ เก็บเงินสดต้องเอามาลงทุนหรือต้อง protect เงินสดเราไม่ให้โดนเงินเฟ้อกิน เพราะตอนนี้เงินเฟ้อมหาศาลเลยนะฮะกำลังมา แล้วมาแบบไม่รู้ตัว เพราะเราคิดภาพนะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้เราให้ดู พิมพ์เงินในหนึ่งปีเท่ากับพิมพ์เงินในสิบปี แล้วเราคิดง่ายๆครับ สิบปีที่แล้วเนี่ย เราคิดว่าสมมุติว่าเราซื้อของเนี่ย ผมอาจจะยกตัวอย่างเช่นซื้อก๋วยเตี๋ยว สิบปีที่แล้วเนี่ย เราคิดว่าชามเท่าไหร่
อืม
แล้ววันนี้ชามเท่าไหร่ นั่นคือมูลค่าเงินเฟ้อ แล้วเราคิดว่าภายในปีเดียวที่เฟดพิมพ์เงินงานเงินเฟ้อจะเป็นเท่าไหร่ในปีและสองปีที่ผ่านกำลังจะถึงนะครับ
ครับ ครับผมอ่าวันนี้ก็ได้ข้อคิดนะครับแล้วก็ได้มุมมองนะครับทั้งปัจจัยพื้นฐานนะครับแล้วก็เรื่องของจังหวะในเรื่องของการลงทุนนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณก๊อฟคุณณัฐพงศ์หิรัญยศิรินะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากทางกลุ่มบริษัทในเครือ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขสำหรับข้อมูลดีๆแล้วก็ sharing เรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ครับขอบคุณครับคุณก๊อฟครับ